โสเภณีแห่งอ็อกเฟิร์ดเฉกเช่นเดียวกับกะหรี่ขายอุดมการณ์คนอื่นๆและพวกกระแดะวางท่าเป็นผู้ดีมีความรู้สิ่งเดียวที่คู่ควรคือส้นตีนนิยามสุดเดือดนั้นมาจากนักดนตรีรุ่นเดอะปุ้มตะวันมอบให้แด่นักการเมืองหนุ่มมาดไฮโซไอติมพริษฐ์วัชรสินธุ์แบบเต็มข้อเหตุเพราะไอติมในฐานะโฆษกพรรคประชาชนออกมากล่าวหาม็อบพลังแผ่นดินที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิว่ากำลังเรียกร้องทหารให้ก่อรัฐประหารขณะที่ปุ้มตะวันก็เป็นคนหนึ่งที่เดินทางไปร่วมการชุมนุมประวัติศาสตร์นี้ด้วยได้ยินได้เห็นทุกอย่างกับตาตัวเองรู้ดีว่าไม่มีใครกวักมือเรียกทหารให้ออกมาจึงเห็นเลยว่าไอติมและพรรคของเขาจงใจออกมาเตะตัดขาม็อบด้วยวิธีบิดเบือนข้อเท็จจริงหน้าตาเฉยแถมประสานเสียงเป็นคอหอยกับลูกกระเดือกกับพรรคเพื่อไทยอย่างน่าแปลกใจต้องบอกว่าความเคลื่อนไหวของม็อบรวมพลังแผ่นดินสอดรับกับอารมณ์ความรู้สึกและกระแสสังคมเมื่อมีหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีไทยแพทองธารชินวัตรมีจุดยืนในลักษณะขายชาติให้กับสมเด็จจากนรกฮุนเซนโดยเฉพาะการพูดถึงแม่ทัพภาคที่2ว่าเป็นฝ่ายตรงข้ามกับตัวเองทั้งที่ท่านแม่ทัพมีบทบาทในการปกป้องอธิปไตยอย่างเด็ดขาดถูกต้องตรงใจประชาชนคนไทยณเวลานี้กลายเป็นไอดอลเป็นทหารในดวงใจของคนไทยไปแล้วเป็นคนดีที่ชาติต้องการในยามที่คนตระกูลชินวัตรออกอาการมีเลสไนมีดีลลับอะไรบางอย่างกับคนตระกูลฮุนที่ผ่านมาบทบาทของพรรคประชาชนในการตรวจสอบรัฐบาลในสถานการณ์ความขัดแย้งกับกัมพูชาเป็นไปในลักษณะแต่โหนโหนชนิดถ้าประชาชนต้องพึ่งพรรคประชาชนให้จัดการตรวจสอบรัฐบาลเพื่อไทยคงจะได้เห็นลีลาแบบอาการมวยล้มต้มคนดูเรียกว่าพึ่งไม่ได้เลยซึ่งการออกมาพูดของไอติมมีชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าลีลาไม่ต่างกันเลยกับน้าชายคือนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคือเป็นพวกดีแต่พูดเหมือนกันเหมือนสิ่งนี้มันมาจาก DNA เดียวกันท่าทีของพรรคประชาชนซึ่งซูเอียกับพรรคเพื่อไทยยิ่งตอกย้ำว่านักการเมืองพรรคนี้ตอแหลบิดเบือนเก่งไม่แพ้นักการเมืองรุ่นเก่าดังนั้นจึงเป็นความชอบธรรมแล้วที่ประชาชนจะต้องลงถนนเพื่อปกป้องชาติใต้ตีนของนักการเมืองก่อนอะไรอะไรจะสายเกินไป